ว้าวเห็นดู ชอบอ่ะชอบบรรยากาศอย่างนี้ ว้าวสุดเลยสวยมาก โอ้ สุดยอดสุดยอดว้าวดูแม่หนาว อยู่นู่น <laughs> เล่นบอลลูนกันหลายลูกอยู่ ชัดเจนมากลูก สวัสดีครับ เราอยู่ บนถนน เขาเรียกหมายเลข 4063 เส้นนี้ ก็ แยกมาจาก 3005 ที่ไป แม่กำปอง เส้นนี้สามารถที่จะไป ถึง แจ้ซ้อนเมืองปาน อะไรประมาณบริเวณนี้เขาว่าเป็นบ้านปางไห่ นะฮะนะฮะอันนี้ก็มังกรหลับ นะฮะ บ้านก็ทำดีนะก็มีรถนอนด้วยนะ นี่บ้านมังกรหลับ ก็เป็นไฮเดน ดากอน มีม้าด้วยแต่เขายังไม่เปิดหรอกสวย สวยงามทีเดียวบ้านมังกรหลับ นะครับ เดี๋ยวเราไปสมศรีมีกาแฟก็ได้ยินเสียงน้ำไหมครับดู เป็นร่องน้ำทานน้ำไหล นะฮะ เข้าใจว่าไหลตลอดทั้งปีนะ วันนี้วันที่ 14 มกราคม ปี 66 เป็นวันเด็ก นะครับบริเวณนี้เป็นสะพานนะ มีลำธารอยู่ด้านล่างแต่ไม่ทราบลำธารชื่ออะไรผ่านมาทางบ้านปางไฮ นี่นะครับ สวยทีเดียวสวยนะฮะ ดู ทำนั้นไหลรอบสะพาน ภาคนี้ 12 องศา นะครับข้างก็เป็นโฮมสเตย์ นี่ทางน้ำสวยมากคุณแม่อยู่ด้านล่างนู่นเลย นู่นคุณแม่บันทึกไม่พูดกับใครเลยนะ นู่นคุณแม่คุณแม่ เดินสลิง เดินได้เนาะ มันข้ามไปได้ ผมมาพักกัน เห็นไหม สะพาน สวยงามนะเราค่อยๆไป เดินไปสะพานว้าวเห็นดู ชอบอ่ะชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมดูสิสวยละ สวยสวยสวย ชอบจัง นี่สะพานนี่ก็เขาเหมือน เอาเหล็ก สานตะแกรงอะไรเหล็กตะแกรงสาน มาเป็นพื้นฐาน ทำให้มองเห็นพื้นข้างล่างด้วย ว่าเสียว เสียวหวาดเลย ว้าว โน่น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 สวยชอบ ธรรมชาติอย่างเนี้ย หาชมยากแม่หนาว อยู่นู่น แม่ นู่นเลยไม่รู้ตรงนี้ไปน้ำเขากั้นอ๋อเขามีกั้นขอบไว้ให้ด้วยธรรมชาติอ่ะ ไม่ได้ทำลายธรรมชาติสวยงามดี โอ้ สะพานโยนนิดหน่อยไปตามน้ำหนัก ว้าวสุดเลยสวยมาก โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด ว้าวดู สุดยอดสุดยอดสุดยอด จริงๆสวยมากๆเลย นะดีมากเลย แม่ทำอะไร นะ แม่กำลังเล่นมือถืออยู่ ส่งข้อมูลให้ลูกสาวหรือเปล่าเนาะ หรือบันทึกภาพ ประมาณนั้นเลย คุณแม่แย่งซีนไปก่อนแล้ว สะพานแขวนนะครับ สายน้ำ ท่านพอเห็นไหมฮะ พอเห็นนะครับนู่นสะพาน นะฮะ นำพานน้ำ เรือนต่อ สะพานโยนนิดหน่อย นะฮะก็ได้บรรยากาศดี นะเป็นพวกประโยชน์กับต้นไม้เนาะ ฝ่ายนู้นน่ะ ฟังเสียงน้ำ บ้านปางไฮ น่าจะเป็นตำบลเทพ เสด็จ แม่อ่อนนะ เอ้ยดอยสะเก็ด ใช่ไหม ชักงงๆแล้วนะ ย่านนี้น่าจะเป็นดอยสะเก็ดนะ ฮะ เขตพื้นที่ของดอยสะเก็ด นะครับ กาแฟ มีสุขเนาะ ใช่12 องศาหนาวที่ ได้บรรยากาศดีจังเลย นี่เดินลงไปนี่ลงไปตรงนู้นเห็นธารน้ำตรงนั้น
เดินบันได
ค่อยๆไป ชมที่ธารน้ำข้างล่าง นั่งอยู่ จิบกาแฟไปแล้วยังไม่รู้ กาแฟร้อนๆ กับบรรยากาศ อันสดใส แค่นี้ก็คุ้ม คุ้มนะโอ้น้ำแตกเป็นฟองสวย สวยมาก สวยสวย คุณแม่นั่ง โอ้โหอย่างมีความสุข คุณแม่เพลิดเพลินอย่างมีความสุข นะ บรรยากาศใต้สะพาน แขวน โอ้สุดยอด ประมาณนั้นเลย ชอบมากๆเลยนะครับ อือฮึ โอเค
คาเฟ่
อ๋อ
มีกาแฟสมศรีมีกาแฟ
ร้านสมศรีมีกาแฟนะครับไม่ใช่สมศรีมีสุขเลยสมศรีมีกาแฟ นะครับท่านผู้ชม มุมนี้อยู่บ้าน ปางไฮ
บรรยากาศดีจริง
นะฮะ ยังสงสัยว่าบ้านปางไฮน่าจะเป็นดอยสะเก็ด นะ
น้องเขาบอกมาจากบ้านคนที่ชงกาแฟมาจากบ้าน9 องศา
โอ้เหรอ ใช่ มันหนาวอ่ะ หนาวมากเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกริ้งให้ด้วยกับความหนาวเหน็บ ที่บ้านปางไฮ เป็นหมู่บ้านแรกเลย นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะครับ
ก็ดูโทรศัพท์เป็น
เอ๊ะ
โทรศัพท์ข้างหลัง
ทำไมฝ้าขึ้นเหรอ อ๋อ ว้าวเลยนะครับบรรยากาศสุดยอด ดูซะดีมากเลยสวยมากเลยตรงนี้ ครับ ใช้ได้แล้วเหรอ โอ้อากาศดีมาก บ้านปางไฮ ตำบล เทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ถนนเส้นนี้ก็หมายเลข 4063 สามารถไปออกลำปาง นะเข้าเขตเมืองปาน แล้วก็ไปแจ้ซ้อนได้ คนนิยมมาเที่ยวกันตอนนี้9 นาฬิกาแล้วนะครับแต่ยัง12 องศาอยู่ หนาวมาก มือนี่ชาเลย นะครับ บ้านก็เลาะลำธารเป็นหลักนะแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นลำธารอะไร นะฮะ ชื่อเขาชื่อลำธารอะไร นะครับ ใครทราบบ้างไหมเนาะนี่ก็ปางไฮคาเฟ่ ส่วนใหญ่บริเวณนี้ เท่าที่สังเกต จะเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พัก เป็นร้านกาแฟ ประมาณนั้นแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามอิงกับธรรมชาติธารน้ำไหล ซึ่งได้ยินเสียงน้ำนะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือ นะร้านกาแฟเยอะ ต่อเนื่องกันเลย แล้วก็ ปรับคล้ายๆมีโฮมสเตย์ให้ มีรีสอร์ท นะ แต่ว่าที่พักก็ค่อนข้างจะ มีราคา นะครับ ไม่แพ้ แม่กำปองเหมือนกันโอ้นี่ย่านชุมชนแล้วนะปางไฮ รู้สึกมีรถจอด เยอะนิดหนึ่ง นะครับ
งานวันเด็ก
อ๋อมีงานวันเด็กโอ้นี่เขาเรียกกวางซางณเทพเสด็จ โอ้ เจอบรรยากาศวันเด็กโอ้นู่นวัดสวยมากเลยเจดีย์ เดี๋ยวถามน้องตรงนี้หน่อยเถอะ โทษนะลำธารนี่มีชื่อไหม
ลำพานอย่างครับ
ลำธารน้ำไหลเนี่ย
ไอ้ลำพานไอ้ ปากไฮครับ
ปังไฮ ปังไฮลำธารปังไฮ
ครับผม ครับผม
เป็นลำธารปังไฮ อันนี้วันเด็กนะครับ น่าจะเป็นพระธาตุปางไฮนะอยู่ด้านบน ประมาณนั้น มีงานวันเด็กนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านปางไฮ ตำบลเทพเสด็จวัดปางไฮนะครับ นี่นะฮะวัดปางไฮ ที่เราเห็นนี่บ้านหนึ่งเลยนะฮะเป็นบ้านพงทอง เอาว้าว
โคตรหนาว
โอเคนะครับบรรยากาศเลอเลือด สวยงาม 12 องศา
โอ้น้ำมัน
โอ้ เยอรมันก็น่าสนใจนะบ้านพงทองตำบลเทพเสด็จ
โอ้ยน้ำไหลเนี่ยก็
สวย
ไหลวนมาทางนี้เรา
location ดีเหมือนกันนะบรมันเนี่ยเขาทำป้ายไว้แล้วนะเดี๋ยวไปจอดหน่อย
โอ้ย
ใช่ไหม ตัวนี้แฟเบี้ยงว้าว
โอ้ยนี่บ้านเป็นหลัง
วรมัน1 โล บ้านรถนอน
อืม
เป็นรถบ้าน โอ้ย น้ำตกเทพเสด็จเข้าไป1 โลกว่า โลครึ่ง
13ไหมล่ะ
1.5 โอ้ location สวยงามนะบรมัน โอเคนะครับขวามือ โอ้เขาทำสวย เป็นแบบ มีรถ บ้าน นะโฮมสเตย์นะคุณแม่นะ
อืม
ร้านกาแฟแล้วตรงนี้ อ๋อมี ทางให้ลงไป ก็โอเคนะครับ location ของวรมัน ก็คล้ายๆกัน อาศัยอิงน้ำทานน้ำเนี่ยเล็กๆนะฮะ ทานน้ำปางไฮ ประมาณนั้น
วัดพงทอง
พวงทองใช่ไหม
อืม
ถนนสวยนะครับ ซ้ายโค้ง ว้าวเลย ช้าๆเรื่อยๆ ปลอดภัย มีบ้านเป็นระยะ
ไม่ค่อยเห็นคนนะ
หนาวอยู่ในบ้าน
เขาไป งานวันเด็กกันนะป่ะ
เพื่อเด็กใช่
ที่นี่หนาวตลอดปีไหม
คงจะอย่างนั้นนะ ดอยหวาน อ๋อ เราเริ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ลาดชันนิดหนึ่งนะครับ จากเชียงใหม่มาถึงตรงนี้56 กิโล อ๋อเซฟ ทางชำรุด น่าจะเป็นกระแสน้ำ
อืม
กระแสน้ำไหล ก็เลยชำรุดไปได้ ทางหลวงหมายเลข118 19 โลไปเมืองปาน50 โล นะเมืองปานจะไปทางขวามือ ถ้ากลับไป118ก็ซ้ายมือ19 โลตรงข้างหน้าเนี่ยในว่าถนนหมายเลข4063น่าจะจบตรงนี้ นะครับ น่าจะเป็นหมายเลขถนน1252หรือ57ผมหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกที
นี่น้ำตกแจ้ซ้อน
ใช่ไหม
สี
นะเราจะไปทางเมืองปานเมืองปานก็เขต จังหวัดลำปาง นะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราจะไปทางขวามือ นะครับน้ำตกแจ้ซ้อนหรือว่าอะไรนั่นน่ะ45 กิโล ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆตรง พุน้ำร้อนน่ะ แจ้ซ้อน นะครับตอนนี้สงสัยเรื่องหมายเลขถนนนิดนึงเดี๋ยวขอไปดู หมายเลขถนนน่าจะเปลี่ยนแล้ว นะครับ วัดป่าบ้านเย้า7 โล นะ
1252
1252ใช่ไหม
อืม
โอเคหมายเลขถนน1252นะครับ ตรงนี้เมืองปาน52 โล นะเมื่อกี้บอกอะไร50 52หรือ50โล นะโอเคนะครับ